รอคู่บ่นี่
บ่คู่อ่ะ
โอ้จับไอ้ไปจับบัดนี่ คุณอ่ะ
บ่คู่เด้อ
ยืนไปหมดยัง
บ่คู่ ตัวอยู่นี่ก็จมเอาดีอยู่ แฮมเขาจับให้จับเตียบางทีมันบ่คู่แหมไอ้เห็นมันบ่คู่เสีย
ลองดู เอา
คู่สมบัติมีแต่สิ นั่นนะ เอา ไหม
ไปลูกไป
ไปไหมไปไหม
ไป
นี่ตัวเดียวนะ
หางบ่หักจักเม็ดเลยเนาะ
ไปเข้าไปเร็วๆ มันคำมันคำเข้าไป ได้มัน ไปไหม ไปมันคำ
เอ้ยแต่มันบอกง่ายครับ เนี่ยครับ
ว่ามื้อนั้นเลิกงานไปใส่มาฟุกได้สามตัวเนาะ
<laughs>
เห็นน้องก็นำเอาว่าซั่นนี่ล่ะปานเอาใส่พะเนียด
แต่บ่ขึ้น ขึ้นนั่นที่ว่าบินเข้าไป
บ่บ่
บ่ไปนำเอาเลย
บ่เห็นเลย เขาเจ้าตัดหญ้าแปลนไม่ลายกว่านี้ชักเต็งเลย
<laughs> โอ้ยบนพัดนั่นแล้วอัน
แม่นต้องขึ้นไปอยู่
ตัดหญ้าก็จะเอาทิ่มแล้ว
ลงทันทีล่ะ นี่มันใส่ลงทันทีแล้ว
ครับ มากับเจ้าถิ่นเพิ่น เพิ่นฮู้จักเหมือนละหมอยอ้นไม้ได้
หาเราที่แล้ว บ่ค่อยได้มาใส่
เออ
เราคุณหมอลูกดีเดิน
เว้ย
หมองใต้หญ้าเห็นไหม
โอ้ย แดดก็ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้
ก็ฮ้อน
แดดก็ฮ้อน แดดก็ฮ้อน มื้อนี้มากับนกกระโจมพี่น้อง
บ่มีหยังนั่นนี่มีสิล่ะ มันอะไรใส่อยู่หั่นมันลงคำๆ มันสิไปจับตัวนี้มันก็ ตอนนี้เดินมันขึ้นมาใส่ เรียกเขาเลย คันบ่ไปใส่ตัวนั้นก่อนยังขึ้นมาใส่เดินนั้นก็ได้
โอ้ย เสียงเครื่องบิน
เออ ก็ยังซี่แหล้วมันก็ได้
เข้าไปทางในก็เป็นจังซี่บ่
เออ เป็นขว้าง เป็นคู่ขว้างเลยสินะ
โอ้ เอาสิ เอานี่ใส่เคียงกันนี่แหละ ไปเอาพุ่นละ เออ
ใส่ตัวพุ่นก่อน
โอ้ย อีตบ
โอ้ ไอ้บ่ได้เขาเบิ่งนี่ แต่ว่าเงินเขาว่าจะไปตีรับหลายนะ นกเขาทางนี้
แม่นบ่
เออ เหียนกัน
กันอยู่ทางในเจ้านี่
มาแล้วนะ เป็นยังไงนี่ เป็นมันว่าจุกๆ ไปไหม
เอา นั่นละ
เขียนนี่แล้ว
โอ้ยนี่แหละมันเหมาะ <laughs> นี่แหละ
เอาใส่แม่งตัวใส่
ก็สิใส่อันเนี้ย เป็นเปลี่ยนนั่นแหละครับว่าซั่น
นั่นเทียบเป็นนกป่า
นี่แหละเบิ่งโลดครับพี่น้องทำเล
เหมาะเหมาะ
เหมาะครับพี่น้องแต่ว่าจักสิมีนกป่าบ่มีเนาะ
เดี๋ยวให้ไปไหมเอาไปเลย
นี่แล้วสิออกมาจากนี่
แม่นแม่นเมื่อนั้นมันตีรัดที่นู่นนี่นะบ่ได้กัน เขาก็เบิ่งทางผีนี่มา
นี่ครับ นั่นกันแล้วเนาะเขาจะว่า <laughs> ได้เพียดทั้งหลังบ่นี่
ผมว่าไว้จังซี่แล้วเนี่ยมันลงมันยางออกมันเก่า
แม่นบ่
เออ ไอ้เห็นแต่เขาเพียไอ้เพียเสียนกไอ้ ไว้จังซี่มันยางอ้อมนั่น
มันก็ตีบ่ได้เด้ล่ะเนาะ
ว่า ตีมันก็บ่ได้ย่าน มันบ่ได้นั่นเนาะ
บ่พี่น้อง
มันบ่ได้เพียเสียนไว้จังซี่แล้ว
ใส่น้ำพร้อม
มันกิน
เดี๋ยวบ่าวต้องก็สิใส่นี่ใกล้ๆกันนี่พี่น้อง เนี่ย โอ้ยกันมันขาม นี่ได้บ่วะ ก็จังว่านี่เนี่ยก็สิบ่ติดลมซะบ่ เนี่ย <laughs> เอาม่วนครับม่วน
เดี๋ยวลงผม
เอ้ย เอา ล่อคู่บ่นี่
บ่คู่อะ
โอ้จับไอ้ไปจับบัดนี่ คุณน่ะ
บ่คู่เด้อ
ยืนไขว้มดแดง
บ่คู่บ่ ว่าอยู่นี่ก็จมเอาดีอยู่ แฮมเฮาจับให้จับเสียบบางทีมันบ่คู่แหมไอ้เห็นมันบ่คู่เสีย
ลองดู เอา
คู่ตำบ่มีแต่สิ นั่นนะ เอา ไหม เร็ว เอาไหม เอา
ครับเบิ่งเนี่ยพี่น้องนกเลี้ยงลูก บ่าวต้องกับบ่ใจจืดใจดำปานนั้นดอกพี่น้องเนาะ
ไป
ไป โอเคครับพี่น้องเพียงเดียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ